ครับก็มาร้าน Monster Beef ของ น้องอเล็กครับก็ยินดีด้วยกับน้องครับผมเองก็เป็นคนที่ชอบทานเนื้อเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็คงจะได้มาอุดหนุนอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนถ้าใครเป็นคนที่ชอบทานเนื้อหรืออะไรเงี้ยก็มาได้เลยครับ
เรียกว่าเนื้อร้านนี้เขาคุณภาพดี
ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นเนื้อนำเข้าอะไรเงี้ยหมดเลยครับ
ชิมแล้วอร่อยเนาะ
ใช่ครับอร่อยครับผมว่าต้อง รสชาติดีแน่นอนยังไงก็ฝากมาลองกันด้วยครับ
อ่า เขามีปรึกษาอะไรไหมคะทำธุรกิจ
แล้วไม่ได้ปรึกษาอะไรผมครับพี่ครับ
ที่ชวนมาร่วมยินดี
ใช่ครับ
คนสกิด วันเกิดจันจิที่ผ่านมาน้องบอกว่าให้กล้องที่เขาชอบ
ครับ ใช่ครับก็เป็นเขาอยากได้กล้องอะไรเงี้ยก็ซื้อกล้องให้ครับ
ไลกาป่ะคะ
ไม่ก็ เป็นประมาณอะไรอย่างนั้นใช่
คือแบบเราตาม
อันนี้เราตั้งใจแบบอยากจะให้กล้องเขาเลยหรือว่าเขา request หรือเขา request มาหรือยังไง
เห็นเขาบ่นว่าอยากได้ใช่ไหม
เออคือเขาก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าแบบเขาก็เคยพูดถึงอะไรเงี้ยผมก็เลยหามาให้ครับ
โอ้โหไลกานี่เป็นแสน
โอ้ยไม่ถึงครับ
เรียกว่าถูกใจเขาเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
ถูกใจ
เออก็ถูกใจครับเขาก็น่าจะชอบอะไร
เห็น
ก็ได้ใช้งานได้อะไรด้วย
เห็นเขาบอกว่าเขาไว้ถ่ายให้เราด้วยว่าเราเป็นนายแบบที่ดี
ก็โอเคครับดีครับพี่ได้
ถ่ายให้ยังคะเป็นไงบ้างคะ
เป็นในแบบคนแรก
ยังเลยครับรู้สึกยังชาร์จแบตอยู่เลยฮะ ยังไม่ได้ถ่ายพี่ยังไม่
ชาร์จนานมาก
แบตใหญ่ก้อนประมาณเนี้ยฮะ
แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมีแบบอวยพรอะไรเป็นพิเศษ
โอ้โห
โยหล่อจัง
ไปไม่ถูกเลยครับ
มานอกเรื่อง
เขียนการ์ดอวยพรอะไรนอกจาก
ได้อวยพรอะไรพิเศษไหมคะ
เป็นพูดมากกว่าครับก็อวยพรให้เขาแบบเฮงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้เขาแบบ มีความสุขในวันเกิดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับยังไม่ได้เขียนการ์ดเลย
เห็นบอกว่าวันที่เขาไปทำบุญเนี่ย ปลาเสียชีวิตปลาตายก่อนที่จะได้ปล่อย
อ๋อใช่ครับพอดีแบบว่าไปเขาไปปล่อยปลาพอดีปลามันแบบ
นอยไหม
เหมือนเขาอาจจะน็อกอะครับพี่ <laughs> แล้วก็คือเขาไปซื้อแบบว่าเหมือนแบบที่แผงเลย ไม่ได้ซื้อแบบที่ร้านที่เขาแบบเอาไว้ปล่อยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวน้องบอกว่ามีแบบนอยเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีไปทำบุญใหญ่
อ๋อฮะ
ได้ชวนไหมคะแบบไปทำบุญบ้าน
จะมีไปทำบุญด้วยกัน
เลี้ยงเด็กกำพร้าหรืออะไรสักอย่าง
ไปแล้วครับไปแล้วครับใช่วันที่1นะครับที่ผ่านมา
โอ้ได้ไปไหมคะ
ไปด้วยครับก็ไม่ได้ไปกับน้องสองคนก็ไปกันเยอะเลยเพราะว่าก็อยากไปทำบุญก็เลยชักชวนกันไปเพราะว่าบางทีสถานที่ไปช่วยครับเขาไม่ได้ต้องการแค่เงินอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้แบบสิ่งของแล้วก็พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยคนที่พิการอะไรเงี้ยโอ้ก็เลย ถามรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับคนใช่ครับให้ทุกคนช่วยๆกันอะไรเงี้ยก็ดีครับได้ก็มีเตียงมีรุ่นพี่ผมหาเตียงการแพทย์มาให้เขาเลยอะไรเงี้ยทั้งสองเตียงครับแล้วก็ เป็นพวก ของใช้พวกกระดาษหรือว่าก็พวกผ้าเหมือนคล้ายๆซับน้ำดีอย่างเงี้ยครับเพื่อลองเพราะว่าเขาว่ามีคนที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรบ้าน
บ้าน
อะไรยังไง
คือเขาเป็น บ้านบางปะกงครับชื่อประมาณนี้ครับ
เป็นบ้านที่การ
บ้าน สถานสงเคราะห์บ้านบางปะกงมั้งครับครับ
เรียกว่าเขาหายนอยเลยไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปลาตายแล้วก็
ก็ดีครับก็ได้ไปทำบุญกันเยอะๆครับทุกคนก็ happy เพราะว่าเราก็เหมือนชักชวนนานๆทีได้ไป ขับรถกันไปแล้วก็ไปทำบุญกันครับ
อันนี้ก็มีแต่เพื่อนๆของเราใช่ไหมไม่ได้มีแฟนคลับ
ไม่มีครับไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น พี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยครับ
อย่างครั้งที่แล้วแซวว่ามีรูปถ่ายรูปคู่กันไหมเขาบอกว่าถ่ายไว้แต่เก็บไว้ดูกันเอง
ครับผม
จะมีให้โพสต์ให้เห็นอีกไหมคะหรือว่า
โพสต์อะฮะก็คงยังครับ
เออ
ครับพี่
เพราะน้องเองเขาก็ดูกลัวแบบกลัวแอนตี้อีก
อ๋อก็ใช่ครับก็ยังไม่โพสต์จ้ะ
เก็บไว้ดูสองคนดีกว่า
save เรา save เขาใช่ไหม
ครับผม
สงกรานต์มีแผนไปไหนไหมคะ
สงกรานต์ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับก็คง ที่วางไว้กับแม่อาจจะไปทำบุญกับแม่ครับแล้วก็อาจจะ เขามีที่มหาลัยผมมีรดน้ำดำหัวอะไรเงี้ยครับ ถ้าผมว่างก็จะไปให้ได้ครับ
ช่วย
ตอนนี้หยุดก่อนฮะทำงานก่อนครับพี่
พับไปก่อน
ว่าที่ด็อก
ครับพี่โอ้โห
คือตอนแรกเหมือนแผนว่าจะ อะไรคะลุย
ก็เปล่าครับก็คือวางไว้กับแม่ก็จบโทแล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อครับ
แต่ว่ามีโอกาสไหมคะถ้าจะเป็น
ตอนนี้อะครับยังครับ
อนาคตวางไว้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดครับแต่อนาคตไม่แน่ครับ
โอ้
เอาอีกแล้วพี่ ครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามฟิตให้ครับเพื่อพี่แจ็คเลย
มีติดต่อมายัง
อะไรนะฮะก็
ติดต่อไหมครับ
มีติดต่อตอนนี้ยังไม่มีเลยนะฮะก็เขาอาจจะรอผมพร้อมก่อนครับผม
เหมือนกลับมาเกณฑ์ทหารอีกปีก็นึกถึงภาพพี่โอทุกปี
อ๋อครับ เดี๋ยวจะพยายาม ก็อยากจะกลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็มากับเพื่อนก็เริ่มออกกำลังกายแล้วเพราะว่าก็ต้องมีถ่ายแบบเร็วๆนี้แหละครับ
ปีนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ปีนี้ครับ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอครับ คือฮาก็คงมีท้ายปีครับหรือไม่กลางๆปีอะไรเงี้ยยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าละครก็เพิ่งถ่ายจบไปครับเรื่องบ่วงบรรจถรครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยผมก็ตอนนี้ก็รอจะรับละครอีกประมาณเรื่อง2เรื่องครับ
หนังมีเจาะมามั่งไหมครับปีนี้
เนี่ยแหละครับเป็นเซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
แต่ว่าจะมีหนังปีนี้เนาะ
ไม่ดังก็ปลายปี
ครับ
อันนี้เป็นของค่ายไหนยังไง
ยังบอกไม่ได้ครับก็เลยต้องเป็นเซอร์ไพรส์ไงครับพี่
เราเปิดตัวทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับ